กัน135 ปอนด์ครับ น้ำหนักเต็มพิกัดของทั้งคู่นพกฤษปีนี้อายุ 23 ปีแล้วครับฟอร์มการชกล่าสุดชนะ เทพมงคล ทอเทพสุทินครับแล้วก็ล่าสุดไปแพ้ดีเซลเล็กอุดรเมืองก็แพ้คนนี้แหละครับที่ เจอกันคู่นี้ในขณะที่ดีเซลเล็ก อุดรเมืองครับ3 ฟอร์มหลังก็ชนะเพชร มงคลทอเทพสุทิน ชนะ อภิศักดิ์เคทียิมแล้วก็ล่าสุดครับชนะนพกฤษก.กัมปนาทคนที่เจอกันวันนี้ครับ
มวยใหญ่เลยครับวันนี้135 ปอนด์ครับ ผลงานล่าสุดนี่ชกในรายการศึกเกียรติเพชรเงินล้านครับ โอ้ถึงขั้นชิงดำเลยครับคู่นี้แล้วทางด้านนพกิจมาพลาดนิดเดียวครับ ดึงจังหวะการวางแข้งของดีเซนเล็กไม่พ้นครับบักเข้าไปครับ ดอกเดียวครับ พลาดโอกาสวันนี้มีโอกาสครับ ที่นี่แหละครับเดอะมอลล์งามวงวาน เจ็ดสีฉายสดให้ชมแล้วครับ
ครับก็ในรอบหลายปีครับ นพกฤษนั้นเดิมเคยเจอ ที่ช่องเจ็ดสีครับ ก็สมัยที่อายุยังน้อยๆครับอายุ10 ปีเศษ รูปร่างก็ประมาณอย่างนี้ครับเป็นมวยใหญ่แต่น้ำหนักไม่ถึงขนาดนี้ เป็นมวยเตะหนักต่อยหนักอาวุธแรงครับ
มวยถนัดซ้ายนะครับจากท่าตะเกียบ ชาเชิงเทรา
ครับ
แดง
น้ำเงินนั้นมวยทาง อีสานตอนเหนือครับ มวยเพชร
ค่าย ของทั้งคู่ครับก็เป็นค่ายที่ได้มาตรฐานในยุคนี้เลยครับ
ครับนพกิจนั้นซ้อมอยู่ที่ค่ายก.กัมปนาทครับพนมสารคามฉะเชิงเทรา ทางด้านดีเซนเล็กนั้นซ้อมอยู่ค่ายเพชรสิริยิมครับอยู่กรุงเทพมหานครครับ หัวอีสานครับซ้อมอยู่ในกรุงเทพครับ มีคุณอุดดอนเมืองหรือว่านรงค์มากเพ็งครับ สนับสนุน
ครับอายุยังน้อยครับ ดีเซลเล็กอายุแค่19
ชื่อไปแดงนั้นชื่อไปคล้ายๆกับนักมวยเพื่อนร่วมค่ายอีกคนนะครับคือพลกฤษ
ครับ ก็พลกฤษนพกฤษ ครับคนนี้นพกฤษครับน้ำหนัก135แต่ว่าพลกฤษนั้นตัวเล็กกว่าครับ
ค่ายนี้มีมวยเก่งๆหลายคนครับนอกจากมีนพกิจแล้วยังมีการกอกัมปนาทมีโทนกอกัมปนาทครับ แล้วก็พักก่อนครับยกที่หนึ่ง
คม
ตามต่อกันเลยนะครับ
ยกที่สองครับนี่คือคู่เอกนำรายการประจำสัปดาห์นี้ แดงนั้นนพกิจน้ำเงินดีเซลเล็กครับ
ต้อง
เวทใหญ่135 ปอนด์มวยซ้ายกับมวยขวา ซ้ายของกางเกงสีแดงนพกิจ
ก็
ขวาของดีเซลเล็กกางเกงสีน้ำเงิน
ยุคหลังๆครับแฟนมวยชาวไทยก็จะมีโอกาสเห็นนักมวยที่น้ำหนักเยอะๆครับ130ขึ้นไปเยอะ เพราะว่าเวลาไปชกต่างประเทศครับ น้ำหนักก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นน้ำหนักเริ่มต้นของมวยไทยที่ต่างประเทศ
ดีเซลเล็กคนนี้ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดมาแรงครับ 3-4 ครั้งหลังนี่ยังไม่แพ้เลยครับชนะมาตลอด ชนะมาทั้งคู่ชกวันนี้มาแล้วครับในรายการศึกเกียรติเพชรเงินล้านที่ลุมพินี วันนี้คาใจครับ ขอแก้มืออีกครั้งหนึ่ง
ครับส่วนท่านที่อยากจะดูคู่คาใจครับเกียรติเพชรก็จัดไว้ยิ่งใหญ่น่าสนใจเลยครับ3 กรกฎาคม
แต่ปัญหาหลายปัญหาเลย9คู่9ปัญหาเลยคุณธนากร
ครับ
<laughs> ชูมือ2 ครั้งก็มีครับ
เอาครับเดี๋ยวเรียน ครับ
คู่รุ่งอุบลกับเก่งการนี่ชู2ครั้งครับ ที่ลุมพินี ส่วนที่เจ็ดสีของเราก็มีก้องเกียรติกระเด็นน้องพลวงนี่ถือว่าคาใจแล้วครับ
ครับ เอาครับ <coughs> เอาครับจังหวะแข้งซ้าย แต่เตะไม่โดนครับจับแต่ว่าไม่ได้ โอ้นี้มาโอ้ยคืนเลยครับแข้งนี้อ้าวครับคืนทันควันแต่ว่าได้แค่ครึ่งเดียว
โอ้เจอซ้าย
โอ้ย ตอนนี้หนักครับอุ้ย1 2 3โอ้โหมาเป็นชุดครับ
ชุดนี้
นพกฤษ
เป็นสูตรเขาเลยครับ แต่ว่าดีเซลเล็กวันนี้ก็นิ่งดี แต่ละดอกที่ออกนี่เน้นครับดีเซลเล็กเน้นอาวุธครับ
มีโอกาสนะครับ มีโอกาสถ้าหากว่ายกสองต่อยได้ขนาดนี้ ยกหน้าไม่ใครก็ใครแหละครับ ได้เลือด
แล้วกล้าออกอาวุธครับคู่นี้ ก็ไม่ต้องดูเชิงมากครับเพราะว่าเจอกันจนจำได้แล้วครับ ไฟล่าสุด
เป็น คู่เอกครับ ยกที่2พักก่อนครับ กับลูกทอย FA Group ป้องกันแชมป์พินเวท7สีครับเสือเล็กเกียรติเจริญชัยพบกับวรวุฒิเอ็มยูเดนยุทธศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์พบกับเพชรมณีสิทธิ์สารวัตรจีและคู่เอกมาแล้วครับซีอุยสอสุรัญชัยพบกับลูกแมนฝนจางชลบุรีครับ
แฟนปะชะดะเตรียมเชียร์เอาครับ
ก็คู่นี้ก็เคยคาใจกันมาครับลูกแมนกับซีอุยแต่ว่าช่วงนั้นซีอุยเพิ่งกลับมา
หนักแล้วครับ
เอาครับมาชมต่อครับบนเวที ตอนนี้ จะเล่นเด้งครับยังครับยังไม่ได้
โอ้โห บวกหมัดบวกศอก เข้มข้นเลยครับยกนี้
นานๆเราจะเห็นมวยใหญ่135แต่ออกอาวุธกัน เรียกว่าบวกหรือว่าแลกกันใครดีใครอยู่เลยครับแลกกันอย่างนี้
อาวุธนั้น อย่างกับมวย118 119 ปอนด์ต่อยกันนะครับที่จริง135
ครับ
นี่เป็นคู่เอกระดับ250 บาทของเวทีมาตรฐานเลยนะครับ
แล้วเนี่ยครับช่อง 7ก็จะนำอย่างนี้ครับมาบ่อยๆแฟนมวยที่บอกเมื่อก่อนไม่เคยได้ชมครับมวยระดับคู่เอกถ้าตอนนี้มาดูบนเวทีก่อนครับ โอ้ดูครับใส่กันไม่มีหยุด
ดูนะครับใครเหนียวกว่าใคร เดี๋ยวครับใจเดียวกันครับในเอาละครับ
เอา
ฟิตไม่ถึงปล้ำไม่ถึงยุ่งนะครับ
ดูครับหน้าท้องใครจะแกร่งนะ โอ้กระแทกหน้าท้อง
ดูครับ ลูก ปักลูกทอยครับนี่ครับปักตรงแถวชายโครงครับโอ้ย เอาครับยางครับยางครับแข้ง มาแข้ง
ต่างฝ่ายต่าง
เค รื่องติดแล้วนะครับดีเซลเล็ก
ซ้อม ชกอย่างนี้ซ้อมมาดีเยี่ยมทั้งคู่เลยนะ
ตอนนี้ไม่รู้ครับว่าใครจะ ได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรครับเจอแข้งแรกกับมา
โอ้ ยังเหนียวครับ ซ้ายกับขวาแลกกัน โอ้โหลูกแทงยัดไส้ดีเซลเล็กนี่น่าเกลียดมาก
ครับเราได้ชมคู่มวยระดับคู่เอกมาตรฐานลุมพินีเลยครับ เป็นศึกเกียรติเพชรก็เก็บคู่เอก250 บาทได้สบายๆครับ
ก็อย่างที่เรียนครับก็เป็นมวยระดับเงินล้านนะครับจัด คู่ประกอบดีๆก็ไปเลยครับครับเสียบเสียบอีกที โอ้ลูกศอกขวาเนี่ยครับเป็นลูกที่ไม่ค่อยได้เห็นครับ
โอ้ดูไม่ออกเลยครับดูไม่ออกเลยครับ คาบิลล่านักชกจากฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดเวลาบ่าย 3 โมง
กลับมาติดตามครับยกที่4ครับ ตอนนี้เดินเหมือนเดิมครับแข้งซ้ายครับโอ้ยเตะแล้ว มีข่าวครับอาครับขอคืนบ้าง เจอแข้ง
โอ้
เอาครับ
แก้กันทันนะ
โอ้
โอ้ทีต่อที
ชนนะครับ โอ้ หนักๆทั้งนั้นนะครับ
นี่135 ปอนด์ครับอาวุธหนักแรงแน่นอน
กรรมการเห็นว่าเกาะแล้วตีไม่ได้อยากให้มวยสนุกก็แยกเพื่อสร้างจังหวะใหม่
โอ้ดูครับออกมาตี เอาครับดันครับไล่แขนเสียบครับโอ้ต่ออีกดอก
เกมดุนี่ดีเซลเล็กดุจริงๆเอาแล้วครับ
ดูครับไม่มีใครกลัวใครเลยครับ
เชื่อครับเชื่อ
ตอนนี้นพกิจต้องการแค่ แก้มือนะ ว่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่า
ก็ต้องตามดูครับ ต้องตามดู
โอ้ยไล่แขนแล้วสับเลยครับแม่แทนที่จะเสียบครับดูครับ อ้าว หมัดมาแข้งนี่ครับสูตรของนพกฤษครับ1 2 3ครับต่อยหมัดแล้วเตะแม่ เจอขวา
ซ้ายไปเตะแล้วติดเยอะนะครับ นพกฤษ ติดเชือกครับตีกันยากหน่อย อ่ะแงะแซะออกมาอีกที
ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเลยครับจังหวะเตะซ้าย
โอ้
นพกิจพยายามเร่งสปีดครับ
โอ้ยลูกนี้เกือบไปครับเกือบไปครับแข้งซ้ายเต็มเต็ม
ถ้าสะพานโค้งเกือบไปแล้วครับเกือบจะโดนช้อนใต้ท้อง
เอาครับ ดูครับใครจะได้ครับใครจะได้ อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
นี่ชวนทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับ ดีเซลเล็ก อ้าว
โอ้ หนุมานเหินสมุทรครับโดนเข่าเข้าไปเอาแยกครับแยกก่อน
เดียวมองข้ามครับทางด้านนพกิจ
ก็ถือว่าเป็นคู่เอกที่ถูกคู่อีก คู่หนึ่งครับหลังจากคู่ชิงชนะเลิศนั้นสุดมันไปแล้ว เอาละครับพักให้น้ำ
เหลือยกเดียวครับฝากละมวยที่บ้านโฮ่งลำพูนครับ22นี้สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านแม่หาดครับเป็นรายการมวยการกุศลครับ
ยกสุดท้ายครับ ยังเดินไม่เลิกนะครับดีเซลเล็ก ดูครับ
โอ้ดูครับ
โอ้โห
โอ้ยฤาษีบทยา โอ้นี่ครับเป็นมวยที่อย่างที่หลายๆครั้งครับที่เราพูดว่ามวยที่ไม่เอาเปรียบคนดูครับดูครับ โอ้แกไม่หยุดครับ ตอนนี้ คู่ครับเดินคู่แต่ว่าหมัดซ้ายของนพกฤษนั้นประมาทไม่ได้ครับ
มวยต่อยสไตล์ดุดัน แบบนี้ครับ ถ้าหากว่าซื้อตั๋วดูก็ไม่เสียดายเงินนะครับ
โอ้ย หันหมุนศอกกลับครับนี่ 30,000 ครับลูกนี้ถ้าลงไป นานๆจะได้เห็นครับโอ้วันนี้อาวุธสองแบบครับของ
แต่ยิ่งชกยิ่งแกร่งนะครับ
ดีเซลเล็กครับลูกตีศอกขวาแถวชายโครงกับหมุนศอกกลับครับวันนี้มาโชว์ อุ้ยนี่ครับ
โอ้
ปักลูกทอยเกลือไปครับนพกฤษปักเข้าไปสวยแต่ว่ายังไม่เห็นผล
ร่างกาย แกร่งมากเลยนะครับ
กำลังห้าวครับ
ดีเซลเล็ก
วันนี้ถือว่าห้าวสุดๆแล้วครับฟอร์ม ร้อนแรงขึ้นมาครับดีเซลเล็ก
โดยเฉพาะ 3-4 ฟอร์มหลังนี่โอ้โห ดูครับ ฟิตมากเลยครับ ปีนี้ก็เพิ่งจะ19ครับ
โอ้ ครับเชื่อว่าแฟนมวยเห็นฟอร์มอย่างนี้ครับ จัดที่ไหนจะต้องไปเชียร์ครับเพราะว่าไม่ว่าแพ้ชนะครับแต่ว่าชกอย่างนี้ใครก็ต้องเชียร์ โอ้ดูครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องถอยครับ เสียงระฆังไม่ดังก็ยังลุยต่อ
มาเปรี้ยเลยทีเดียวครับร่างกายเสมอต้นเสมอปลายเลยครับการ ยืนระยะของดีเซลเล็ก
นพกฤษนั้นช้าลงครับช้าลง
ครับแล้วถ้าว่าใครอยากดูคู่มวยคาใจก็โน่นแหละครับเกียรติเพชร3 กรกฎาคมส่วนคู่มวยเดี๋ยวค่อยๆทยอยเรียงครับ
ครับ ครับ มีหลายแบบให้ชมแล้วครับ
ครับจบแล้วนะครับ คู่เอกของ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ สดจาก เดอะมอลล์งามวงวานนะครับ ต้องขอบคุณคุณพิไลวรรณหงสกุล ผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์งามวงวานและเจ้าหน้าที่ของ เดอะมอลล์ทุกท่านนะครับ ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับดีเซลเล็ก ชนะคะแนนนพกฤษเมื่อสู้กันครบ5ยก